คำขอที่คุณผู้ชมจะได้รับชมในวันนี้นะคะ เป็นบ้านขนาดเล็กๆแบบเล็กมากๆมาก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 ไม่รู้จะต้องมากขนาดไหนนะคะคำขอวันนี้มีคนขอมาว่า ขอบ้านขนาดสี่คูณสามอยู่กันสามคนและนี่นะคะ ก็คือ shelf ของสี่คูณสามที่จะต้องอยู่กันสามคนจะอยู่กันยังไงคะเนี่ยและในการท้าทายนะคะ พวก shelf challenge อะไรอย่างเงี้ยเราจะพยายามยัดทุกอย่างที่สามารถยัดเข้าไปได้ไว้ใน shelf shelf เดียว อันนี้สำหรับเราเรามองว่ามันยากมากเลยนะคะ เพราะว่ามันจะต้องเสียพื้นที่ไปกับเตียงเนี่ยคุณผู้ชมถึงสามเตียงเลย ยากแค่ไหนก็จะลองดูนะคะ เราลองเอาเตียงตัวนี้ที่มันเป็น bunk bed เนอะเป็นบันไดปีนขึ้นไป แล้วเราก็เอาตัวนี้มา snap กันแบบนี้นะคะ คุณผู้ชม หลังจากนั้นเราจะ scoot เตียงตัวนี้ scoot ก็คือเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะการขยับเขยื้อนนะคะ เข้าไปให้ติดกับบริเวณนี้มากที่สุดแบบนี้เลย โอ้โห ไม่ต้องทำอะไรแล้ว เราต้องต้องปรับ floor plans ดีๆอ่ะคุณผู้ชมให้มันเดินได้ flow นะคะ อาจจะต้องเลื่อนมาทางด้านนี้แทน สิ่งที่เราควรจะมีอีกนะคะ ก็คือโถส้วมใช่ปะเราก็ shower ใช่ปะเราก็ควรจะต้องมีที่ล้างจานอีกหนึ่ง ถ้าเราวางแค่เนี่ยก็คือแบบว่ากินที่ไปหมดแล้วอะแต่ทีเนี้ยเราอะสงสัยว่าถ้าเรามาอาบน้ำบริเวณตรงเนี้ย <laughs> เราจะอาบได้ไหม เราจะพยายามแบบว่าเบียดทุกอย่างอะให้มันมาใช้ชีวิตในเนี้ยไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะ นี่คือสาเหตุที่เราต้องเอาซิมมานะคะ เพราะว่าเราจะมา play test ฟังก์ชันทีละนิดทีละนิดไป ซิมของเราสามารถเดินเข้ามาในบ้านแล้วก็นั่งชิงช่องได้เนาะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะให้ซิมเนี่ยลองไป อุ้ยล้างมือได้ว่ะ ให้ซิมลองอาบน้ำแปลว่าตรงเนี้ย functional นะคะ หลังจากนั้นจะลองให้ขึ้นมานอนด้านบนดูว่านอนได้ไหม ก็ขึ้นมานอนได้ ต่อไปสิ่งที่จะต้อง test ก็คือเตียงทางด้านล่าง ขึ้นมา relax เตียงเนี้ยได้แน่นอน แล้วก็ถ้ากระดึบเข้าไปอ่ะกระดึบได้ แปลว่าตรงนี้ functional หมดเลย ในการท้าทายอะไรแบบนี้นะ เราจะมาดูค่าความต้องการของซิมนะคะ ค่า bladder หรือว่าซิมที่ต้องการชิงช่องเนี่ยมีที่ให้เขาปลดปล่อยนะคะ แล้วก็มี hygiene มี energy แล้วที่เหลือก็คือเหลือ hunger fun social ไม่มายนะคะ เพราะว่าอยู่กัน สาม คน คือใจเราเนี่ยอยากมีตู้เย็นแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยให้เขาอะกับเคาน์เตอร์สักอันนึงอย่างน้อยนะ ได้กินสลัดบาร์ก็ยังดีอะคุณผู้ชม แต่ทีเนี้ยมันจะทำให้การเดินเข้าไปใช้ห้องน้ำใช้ได้ไหมไม่แน่ใจเลยนะคะ แปลว่าเราอาจจะต้องขยับตู้เย็นมาประมาณนี้ แล้วก็โถส้วมเนี่ยอาจจะต้องกระเถิบเข้าไปอีกนิดนึง จะลอง play test ก่อนเลยนะคะว่าซิมยังสามารถเดินเข้าห้องน้ำได้ไหมเข้าได้เนาะทีนี้ถ้าเข้าห้องน้ำได้แล้วยังอาบน้ำได้อยู่หรือเปล่า อาบน้ำก็ยังทำได้อยู่นะคะแล้วก็มาลองล้างมืออีกทีหนึ่งโอเค ทุกอย่าง functional เนาะตรงนี้เราสามารถทำสลัดกินได้นะคะ เพราะฉะนั้นพวกนี้หายห่วงเฮ้ยเอ้าเหมือนจะยากเว้ยแต่ก็ไม่ยากไม่มีไม่กิน <laughs> กินทำไม ปะโถ นี่ก็รีบ play test ไหนๆจะอยู่ให้ test แล้วใช่ปะงั้นช่วยอยู่ตรงนี้ด้วยสิ mheeMEE ตรงทีวีเท้าซิมก็จะไปเอ่อตบตีกับเครื่องนี้นิดนึงแต่ไม่มีปัญหาใน gameplay เนาะเพราะฉะนั้นไหน mheeMEE ลองเข้ามา relax ด้านในซิขึ้นเตียงได้อยู่ไหมเนี่ยซิมก็กระดึบกระดึบเข้าไปได้แล้วก็ลอง channel surf ดูนี่นอนดูบนนี้ได้เลยนะคะตู้นี้ก็จะเป็นตู้หนังสือไปด้วยอ่ะเดี๋ยวลองให้ซิมลงมาหยิบหนังสือไม่ได้เพราะว่าติดเตียงว่ะคุณผู้ชมแล้วเปิดวิทยุได้ไหมอ่ะลอง test ดูวิทยุเปิดได้เพราะว่าใช้รีโมทแต่ตู้หนังสือไม่สามารถหยิบได้นะคะงั้นเราจะขอไม่ใช้เขาเพราะว่ามันมีทีวีตัวอื่นที่มันเล็กกว่านี้มากเลยอย่างเช่นอันนี้ของ Get to Work นะเราจะแปะไว้แบบนี้แล้วเราก็จะเอา shelf พวกนี้นะคะเอามาแปะไว้ข้างๆประตูแบบนี้เลยอาจจะต้องขยับทีวีขึ้นอีกสักนิดนึงอยากจะยัดทุกอย่างให้เขาว่าอ่ะแล้วเดี๋ยวลอง let's say นะว่าเอาหนังสือเนี่ยมาไว้ตรงนี้มาไว้ตรงชั้นที่เราเพิ่งแปะให้เขาไปมันจะได้ใกล้กับซิมออกมานิดนึงนะคะแล้วเราจะลองดูว่าซิมเนี่ยจะสามารถนั่งดูทีวีได้อยู่ไหมอ่ะขึ้นไป relax ยังได้เหมือนเดิมนะคะกับเตียงข้างใน Channel Surf ก็ได้เช่นกันโอเค thank you mheemeesim แล้วเราจะปิดทีวียังไงอ่ะปิดแล้วลองมาหยิบหนังสืออ่านได้ไหมไม่ได้ว่ะคุณผู้ชมเพราะอะไรทำไมเป็นอย่างนี้แล้วถ้าเราขยับหนังสือออกมาอีกนิดนึงอ่ะmheemeesim เขาจะหยิบได้ไหมอ่ะอ่ะลอง read something อุ๊ยก็ยังอ่านไม่ได้แล้วถ้า let's say นะ <laughs> let's say ว่า shelf เนี่ยจะมาอยู่บริเวณนี้ใช่ไหมคะแล้วเราก็เอาหนังสือเนี่ยมาวางไว้บน shelf ทางด้านห้องครัวแบบนี้แทนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าซิมจะใช้การได้ไหมอ่ะ read something ก็ยังใช้ไม่ได้เราเปลี่ยนมาตรงนี้ <laughs> เปลี่ยนมาอยู่เหนือประตูไปเลยสิคะแล้วดูว่าซิมจะยังสามารถอ่านหนังสือที่อยู่ด้านบนประตูอันนี้ได้ไหมหยิบได้ไหมหยิบสิอุ๊ยอุ๊ยได้ค่ะทีนี้สิ่งต่อไปที่เราจะ test นะคะว่าถ้าเราเอา wall เนี่ยมาตีกันไว้บริเวณเนี้ยซิมจะยังใช้อะไรเหมือนเดิมได้ไหมอย่างเช่นเดินเข้ามาใช้ไม่ได้แปลว่าตรงเนี้ยเราไม่สามารถเอาผนังมากั้นได้เราแค่อยากจะลองกั้นพื้นที่ดูนะคะคุณผู้ชมไม่งั้นมันจะดูแบบว่าฉี่แล้วก็ตู้เย็นเลยเพราะฉะนั้นเราจะลองเอาระแนงไม้ตัวนี้จากของ Eco Lifestyle นะคะลองมาตั้งไว้แบบนี้หลังจากนั้นเราจะทุบ wallpaper อันนี้ทิ้งฉี่ไม่ได้เพราะว่าติดเคาน์เตอร์เกิดอะไรกันขึ้นอ่ะแล้วถ้าเดินมาตรงนี้ได้ปะเก็บหนังสือก่อนเก็บหนังสือแล้วเดินมาเอ่อล้างมือได้ไหมกดผิดว่ะคุณผู้ชม get water ได้ล้างมือได้แล้วถ้าเราเดินเข้าไป take shower ได้ปะ take shower ไม่ได้เพราะว่าติดเคาน์เตอร์อันนี้อยู่เหรอแปลว่าอันนี้มันอาจจะเกินมานิดนึงอะอ่ะถ้าเราตีออกไปหนึ่งอันนะคะแล้วลอง let's say ว่าอ่ะไปอาบน้ำซิmheeMEE ยังอาบได้อยู่ไหมอุ้ยเอาออกไปหนึ่งอันอาบได้เลยแปลว่าเราควรจะต้องซ้อนอีกฝั่งหนึ่งก๊อปตัวมันเองนะคะแล้วก็พยายามฉันพยายามมานานนี่ให้มันเข้าไปทางนั้นแทนให้มันกินเข้าไปในบ้านของเราฝั่งนั้นแทนลองอีกทีค่ะลองอีกทีลองอีกทีได้หรือเปล่านี่คือการทดลองนะคะไปอาบน้ำอาบได้เว้ยเฮ้ยอาบได้ว่ะเลิกอาบน้ำไปนั่งฉี่ฉี่ได้บอฉี่ไม่ได้ ทำไมอ่ะ ถ้าฉี่ไม่ได้หรอ งั้นเราเอาส้วมเข้าไปแบบนี้ ถ้าเราเอาเข้าไปแบบนี้ คือนางฉี่ได้นะ โอเค ก่อนที่เราจะทำการ play test อะไรมากไปกว่านี้นะคะ โซนเตียงเนี่ยเราว่าเราจะใช้เฟอร์พวกนี้ไปเลย โซนตรงเนี้ยเราว่าเราจะต้องเปลี่ยนเฟอร์ที่เราจะใช้จริงๆอ่ะ อย่างเช่นว่าฝักบัวจะใช้เป็นสีดำโถส้วมก็จะใช้จากของสปาเดย์ตัวนี้แล้วก็ยัดเขาเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ <laughs> ให้เหลือแค่มีโถออกมามีสีดำๆออกมานิดนึง จริงล้างมือเนี่ยอาจจะต้องใช้ของ Eco Lifestyle นะคะ เพราะว่ามันทรงกลมแล้วมันก็มันดูพื้นที่มันโอเคอ่ะคุณผู้ชมอาจจะแบบว่าให้มันมาติดติดแบบนี้อาจจะได้กั้นพื้นที่บริเวณเตียงเพิ่ม เป็นความฝันลมๆแล้งๆของเขาไปฉี่ใหม่สิฉี่ได้ป้าทีละโซนทีละโซนไปฉี่ได้ต่อไปอาบน้ำได้ไหมอาบได้นะคะ ต่อไปค่ะล้างมือได้หรือเปล่าล้างได้โอเคโซนนี้หายห่วงโซนห้องครัวนะคะ เปลี่ยนเคาน์เตอร์ให้เขาหนึ่งอันแล้วก็เปลี่ยนตู้เย็นที่มันเหมือนจะเข้าเซตกันเออนี่นี่ยัดเข้าไปยัดเข้าไปพยายามยัดเข้าไป หลังจากนั้นเราก็จะมาทำ fruit salad กันอีกสักทีเออทำไปค่ะทำไมถึงเลิกทำหรอถามจริงๆทำไมซิมถึงเลิกทำแล้วไปทำอย่างอื่นไม่มีทำสลัดก่อนเออนั่นแหละหั่นไปมี welcome wagon แล้วไม่ไม่รับค่ะกลับบ้านคุณไปค่ะนั่นแหละทำ fruit salad เออคลุกเข้าไปทำจนเสร็จแล้วเราก็กินเลยค่ะกินซิมก็จะไปนั่งกินที่เตียงนะคะไม่มีซิมมันเอามันเอาจานไปวางไว้ไหนวะคุณผู้ชมวางไว้ที่พื้นแล้วจานก็คือหายไปเลยเอ้าไม่มี <laughs> คืออยากให้ล้างจานอยากรู้ว่าล้างได้ไหมฉันละเชื่อแกจริงๆเลยแกไปหยิบอาหารฟรีออกมาเออหยิบมาไม่ต้องกินไม่ต้องกินเว้ยเออเราทีนี้เราจะ clean up เราจะดูว่าล้างได้หรือเปล่าซิมลุกขึ้นมาล้างไม่ได้หรอ clean up ได้ปะได้เอ้าก็ได้นี่ทำไมสั่งอะไรแล้วมันไม่ทำวะแปลว่าตรงเนี้ย functional หมดเลยนะคะเดินออกมาข้างนอกเลยค่ะคุณ mheemeesim ทีนี้สิ่งต่อไปที่จะเพิ่มเข้าไปในบ้านของเรานะคะก็คือแปลงผักอันนี้เราจะเอามาให้ใกล้กับเตียงแล้วก็ก๊อกน้ำมากที่สุดเลยหลังจากนั้นก็เอาตัวเขาเองนะคะมากดก้าวให้มันสูงขึ้นมาแบบนี้เพราะว่าเราอยากจะกั้นพื้นที่โซนอยู่อาศัยแล้วก็โซนห้องน้ำให้ดูหลอกตาก็ยังดีประมาณนี้แล้วมันจะได้เป็นผักผลไม้ให้กับบ้านของเราด้วยอา mheemeesim ต้องลองไป test ล้างมืออีกทีล้างมือได้แล้วก็ที่สำคัญที่จะต้อง test อีกอันหนึ่งก็คือขึ้นเตียงขึ้นเตียงได้แปลว่าบ้านนี้ functional นะคะเดี๋ยวเราจะมา test กันอีกทีหลังตกแต่งเสร็จคุณ mheemee อัญเชิญค่ะประตูบ้านจะใช้เป็นประตูตัวนี้ธรรมดาธรรมดาด้านหน้าบ้านก็จะมี porch ให้เขานิดหน่อยนะคะสิ่งที่เราอยากจะทำเลยเราอยากจะใช้พื้นที่ด้านนอกบ้านเนี่ยเพิ่มเติมด้วยนะคะให้มันมีบริเวณของบ้านมากยิ่งขึ้นบ้านของเราน่าจะต้องสูงจากพื้นดินสักประมาณสองระดับบริเวณนี้จะใส่เป็นกระถางปลูกต้นไม้ด้านหลังตรงนี้ก็จะใส่กระถางปลูกต้นไม้เพิ่มไปอีกนะคะแล้วก็ด้านข้างตรงนี้ด้วยหลังคาที่ใช้จะใช้ half gable roof ตัวนี้นะคะแล้วก็ทำให้มันไม่ต้องสูงมากให้มันเตี้ยลงมานิดนึงบริเวณด้านบนหลังคาตรงนี้เราจะตีรั้วแบบที่เราชอบทำนะคะเราจะทำเป็นโซนที่ห้อยผักผลไม้ลงมาเราว่ามันยื่นออกมามากไปเราก็จะทำการทุบตรงเนี้ยทิ้งให้เหลือแค่บริเวณนี้ก็พอจะได้ดูไม่ใหญ่ไปกว่าบ้านนะคุณผู้ชมไม่งั้นมาดูบ้านมันจะรับน้ำหนักไหวไหมเนาะเราจะทำการติดกระจกสีดำไว้บริเวณนี้บริเวณนี้แล้วถ้าตรงนี้ได้ไหมอ่ะอุ้ย ก็ได้อยู่นะทำกับข้าวแบบว่าเห็นคนข้างนอกด้วยถ้าอยากจะติดกระจกเพิ่มแล้วให้บ้านมันดูมี lighting เพิ่มเติมดูเพดานมันโปร่งขึ้นเราก็จะมาติดด้านบนตรงนี้นะคะแบบนี้เออเอาดีเออวางไม่ตรงด้วยหลังคาอาจจะต้องให้มันแหงนขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะแล้วก็เลื่อนอันนี้ขึ้นมามันจะได้ดูแบบว่ากว้างขวางขึ้นเราควรจะเริ่มแต่งบ้านจริงๆจังๆกันได้แล้วนะคะเฟอร์นิเจอร์เรามีทุกอย่างแล้วเหลือแค่พื้นที่เราไม่มีแต่ถ้าเราใช้พื้นเข้มเนี่ยเฟอร์เรามันสีเข้มแล้วใช่ป่ะมันก็จะดูเข้มกันไปหมดเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะเลือกพื้นเข้มนะคะ <laughs> มันก็แล้วแต่ชอบอะคุณผู้ชมแต่เราเรา happy ที่พื้นมันสีเข้มสรุปก็คือได้พื้นและผนังสีอ่อนค่ะ <laughs> เปลี่ยนใจวันละร้อยรอบค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมีการปรับเปลี่ยน shelf ตรงนี้นะคะเพราะว่าเราจะให้มันมาอยู่ด้านบนของหน้าต่างตรงนี้พอดีเลยเราก็เอา shelf ตัวนี้มาตกแต่งของไปเรื่อยๆแต่ทีเนี้ยเดี๋ยวจะต้อง play test ว่าหลังจากที่เอา shelf มาซ้อนทับกันแล้วซิมจะสามารถใช้การได้อยู่หรือเปล่ามีมี teleport มาเลยแล้วก็ลองดูซิว่าอ่านหนังสือได้ไหมโอเคซิมยังหยิบได้อยู่งั้นเชิญอันตรธานออกไปเลยค่ะ teleport ออกไปเลยค่ะจะแต่งบ้านต่อกระจกของสปาเดย์ตัวเนี้ยอยากเอามายัดไว้โซนห้องน้ำมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมพอรู้สึกว่ามันมันจะดีอ่ะมันจะเป็นห้องน้ำที่มีกระจกด้วยพื้นด้านในโซนอาบน้ำเนี่ยมันไม่สามารถเปลี่ยนได้เพราะว่า grid เนี่ยมันไม่พอดีใช่ปะเราก็เลยกำลังทำการทดลองในจิตใจอยู่ว่าถ้าเราเอาพรมอ่ะอย่างเช่นว่าเราเอาพรมลายเนี้ยมาแซงเป็นลายพื้นได้ไหมอ่ะแล้วก็จะเอาพรมของสปาเดย์ตัวนี้ที่มันเป็นท่อวางไปบริเวณแบบนี้เพราะว่าเราจะกั้นเป็นที่เข้าห้องน้ำแล้วก็ต่อกันต่อกันให้ดีหน้าตาที่ได้ก็จะได้แบบนี้นะคะแบบแบ่งสัดส่วนแบบงงๆว่าเอ้ยนั่นพื้นเหรอ <laughs> ใช่นั่นพื้นด้านหน้าบ้านก็จะติดพรมนุ่มๆตัวเดียวเลยนะคะเพราะว่าไม่มีที่จะใส่พรมอันอื่นแล้ว <laughs> เวลาแห่งความสนุกมาถึงแล้วนะคะก็คือเวลาแต่งบ้านแบบสุบๆไปเลยจ้านี่ตะกร้าผ้าที่เธอบอกว่ารัก to ดี to ดูก็เอามาวางไว้ด้านบนแบบนี้วางกล่องเอกสารบ้านเล็กไงต้องแบ่งกันนะแล้วก็ตกแต่งด้วยกล่องเก็บของต่างๆนานานะคะหนังสือเราจะไม่ย้ายที่เขาแล้วนะคุณผู้ชมและตกแต่งบน shelf สุบๆสับๆก็จะออกมาแบบนี้นะคะมีขนมมีกล่องพริกไทยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะมีโหลใส่มะนาวมีขวดนู่นนี่นั่นก็ให้ดูรกๆไปเท่านั้นนะคะตกแต่งออกมาได้ประมาณนี้เท่านั้นเลยเออเราจะลองเสี่ยงดูนะคะเราจะเอาตู้เสื้อผ้า Dream Home ตัวเนี้ยเอามาย่อขนาดลงแล้วก็เอามาแขวนเสื้อไว้ประมาณนี้แล้วก็จะลองเอาเสื้อผ้าเนี่ยมาห้อยดูนะคะอยากรู้ว่าถ้าห้อยแบบเนี้ยซิมจะใช้การได้ไหมอ่ะmheemeesim teleport เข้ามาแล้วลองดูซิว่า try on outfit ได้หรือเปล่าอย่าบอกนะเฮ้ยเฮ้ยหุยใช้ได้ดีใจมากดีใจมากอ่ะmheemeesim ออกมาออกมาถ้าเกิดว่ามันทำได้นะคะเราก็จะทำการย่อ shelf อันนี้ลงแล้วก็เอามาแปะไว้ตรงไหนก่อนก็ได้หลังจากนั้นจะไปหยิบตัว upper cabinet ของ Dream Home เนี่ยเอามาปิดห้องนี้ไว้เออเราอ่ะจะยากตรงนี้คุณผู้ชมยากตรงการที่เราจะซ่อนอันเนี้ยเข้าไปข้างในยังไงให้มันดูแบบว่ากำลังดีอ่ะกำลังรู้ว่าซ่อนคือมันต้องกดแท็บอ่ะแล้วก็เข้ามาเช็คว่า ราวตากผ้าเราซ่อนมิดหรือยังถ้าประมาณนี้เราเราโอเคนะแต่อาจจะต้องสูงกว่านี้นิดนึงเพราะว่ากินกับฝักบัวคิดว่าประมาณนี้น่าจะได้เนอะมันอยู่เหนือฝักบัวนิดนึงแล้วทีนี้ด้านบนที่ล้างมือเราจะมาหยิบตัวนี้นะคะจาก Kids Room Stuff Pack นะเอามาสอดเข้าไปข้างในแบบนี้นะคะให้มันดูเหมือนแบบว่าเป็นเชลฟ์โผล่ออกมาแล้วก็ปิดโซนกระจกพอดีมีกระเป๋าห้อยอยู่นิดหน่อยด้านบนตรงนี้ก็จะเอารูปภาพของ Backyard Stuff นะคะคุณผู้ชมเอามาแปะไว้มันดูแบบว่าสวยดีฝั่งเตียงสองชั้นด้านนี้ก็อยากจะเติมตัวที่มันเป็น Fairy Light เนอะห้อยๆไปให้เขากำลังสวยนุบนิบพอประมาณเอาปอมนะคะมาช่วยปิดตัวจุ๊บๆแบบนี้เออไฟด้านบนที่สวยนะคะจะใช้ตัวนี้จากของ Eco Lifestyle เนอะให้มันดูย้อยระยะลงมาแบบนี้เราว่าแสงแค่นี้ด้านในบ้านก็โอเคแล้วมาเรามาทำด้านนอกบ้านกันต่อในหลังคาเนี่ยเราจะเอาพื้นนะคะมาใส่ไว้ด้วยเพราะว่าเราอยากจะได้ trim หลังคาที่มันออกมา trim ตัวนี้มันจะเกาะกับพื้นแปลว่าถ้าหลังคาคุณไม่มีพื้นคุณก็จะไม่สามารถใส่ trim ตัวนี้ได้ด้านนอกก็จะแปะผนังตัวนี้โอ๊ยคุณผู้ชมเห็นประตูแล้วทนไม่ไหววะต้องเปลี่ยนประตูประตูที่เปลี่ยนต้องใช้ตัวนี้ละของ Eco Lifestyle ด้านในเป็นยังไงบ้างโอเคอุ๊ยความสูงพอดีเหมือนแบบว่ารู้อยู่แก่ใจแล้วว่าจะเปลี่ยน <laughs> แล้วก็หน้าต่างก็ต้องเปลี่ยนทนไม่ไหวจริงๆนะคะต้องขอเปลี่ยนเอาที่มันดูน้อยๆก็ว่าวอลเปเปอร์อาจจะใช้เหมือนด้านในบ้านแบบว่าเป๊ะๆเลยนะคะแบบนี้ไปเลยหลังคาก็จะใช้เป็นสีเทาๆเหมือนกันขอบหลังคาจะติดเป็นสีดำแบบนี้ไปให้นะทีนี้ Eco Lifestyle เนี่ยเขาจะมีตัว awning ตัวนี้นะคะ awning ก็คือตัวที่เหมือนแบบว่าเราเอามากันไว้ทางด้านเนี่ยคุณผู้ชมทางด้านบนประตูอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ทีนี้เราอยากจะเอา ดี ไอ วาย เพราะว่าบ้านเนี้ยยังไม่มีคอมพิวเตอร์ใช้เลยเราจะย่อขนาดไอ้เจ้าตัว awning ตัวนี้แล้วเราจะเก็บไว้ก่อนนะคะเพราะว่าเราอยากใช้เขาทีนี้สิ่งต่อไปที่เราจะทำเนาะเราก็จะต้องหาโต๊ะมาให้เขาเล่นคอมซึ่งโต๊ะที่เลือกใช้นะคะจะใช้เป็นโต๊ะสีขาวตัวนี้เพราะว่ามันพอดีกับหน้าต่างเดะๆเลยอะความสูงเราจะเลือกจากความสูงเป็นหลักเนาะแล้วก็เอาแล็ปท็อปมาวางไว้แบบนี้นะคะแล้วก็หยิบเก้าอี้ที่คิดว่าจะใช้เล่นคอมทางด้านนอกเนี่ยมาวางไว้หลังจากนั้นย่อโต๊ะนี้ให้เล็กสุบๆไปเลยแล้วก็วางไว้ก่อนนะเอาตัว awning เนี่ยมาแปะไว้ใต้ระดับคอมพิวเตอร์ที่คิดว่าพอดีแบบเป๊ะๆเลยซึ่งมันจะอยู่บริเวณประมาณนี้ได้ตำแหน่งที่ต้องการนะคะก็วางลงไปเอ้าเก้าอี้ <laughs> awning มันแบบว่ามันยื่นมาเยอะไปอ่ะต้องย่อกว่านี้อีกเหรอเออเออเออย่อประมาณนี้ก็ได้อ่ะเราจะได้นั่งเล่นคอมได้แล้วก็เฉียงเฉียงนะคะให้พอเป็นแบบว่าพอมีกิฟเก๋มีกิมมิกอะไรอย่างนี้ตัวนี้เราก็จะเปลี่ยนสีให้มันเข้ากับบ้านเราก็คือสีดำต้นไม้ในนี้ไม่ต้องสืบเลยนะคะเราจะใช้พุ่มที่เป็นระเบียบเรียบร้อยเนี่ยเอามายัดไว้ตามรูแต่เนื่องจากเราเข้ามาสร้างในฤดู fall ไม่เป็นเช่นเคยฤดู fall ใบไม้ร่วงอีกแล้วใบไม้ฉันเหี่ยวหมดเล ย หลังจากนั้นเราได้ทำการเพิ่มรั้วตรงนี้ขึ้นไปนะคะคุณผู้ชม มันก็จะเป็นบ้านหน้าตาที่ประหลาดประแล mheeMEE ทำอะไรอยู่ ก็ต้องบอกเลยว่าไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ทีนี้มันควรจะต้องมีเสาค้ำยันได้แล้วอะเพราะว่ามันสูงมากเลยอาจจะต้องมาค้ำยันด้านนี้แล้วก็แปะด้านนี้ไปอีกนิดนึงนะคะ ให้มันมีเสาไว้ ทาขอบรั้วตรงต้นไม้เป็นสีดำติดบันไดด้านหน้าแบบนี้ บันไดด้านข้างติดแบบนี้ สีกระถางต้นไม้ก็จะเล่นเป็นสีดำ พื้นที่จะมาปูบริเวณบ้านเนี่ยก็จะใช้เป็นสีเทาๆแบบนี้ ในส่วนของพื้นถนนเนี่ยก็จะใช้เป็นตัวนี้ธรรมดาธรรมดา เปลี่ยน foundation ให้เป็นอิฐแล้วก็เป็นสีดำๆแบบนี้นำตู้นี้นะคะ เอามาแปะไว้แบบนี้เราจะ pretend ว่าเป็นตู้ใส่รองเท้าของคนบ้านนี้ แล้วก็มาเลือกเบาะตรงนี้นะคะ ที่เป็น ottoman เนาะย่อขนาดลงกด control เก้าขึ้นมาสองครั้ง จัดวางให้เขาพอดีนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้เป็นที่นั่งใส่รองเท้า แล้วด้านข้างเนี่ยเดี๋ยวเราจะหาของนะคะ มาวางตกแต่งเอา ตกแต่งประมาณนี้ก็คิดว่าน่าจะพอแล้วเนาะกับโซนนี้ หน้าบ้านฝั่งนี้ก็เอากระถางต้นไม้ของ Eco Lifestyle นะคะ มาเติมพื้นที่เติมความเขียวเข้าไป เราอาจจะต้องทำการเปลี่ยนสีนิดนึงอ่ะเพราะว่ามันไม่เข้ากับพื้นที่ของเราเลยอ่ะอาจจะต้องใช้เป็นสีแบบนี้แทนนะคะ ให้มันดูเข้มขึ้นมา คุณผู้ชมก็จะเห็นได้ว่าโต๊ะตัวนี้มันยังอยู่ตรงนี้เลย เราจะเอาอะไรมาบังดีนะ ก็อาจจะเป็นตะกร้าผ้าอันนี้ก็ได้ บังมิดเลย แปะลงไปก็คือมิดเลยค่ะ แล้วก็หารูปถ่ายนะคะ มาย่อขนาดแปะไปตรงนี้เป็นเหมือนโซนเก็บของไปเลย เติมต้นไม้ไว้ให้อีกหนึ่งกลุ่มตรงนี้ นี่ เออ เอาแบบนี้สิโต๊ะคอมพิวเตอร์อยากจะมีแก้วกาแฟมานั่งทำงานด้านนอกไหมอุ้ย ชอบบุกหนุกคิดค่ะคุณผู้ชมชอบมาก มีแว่นสักอันนึงเอาของมาตกแต่งลืมมือถือไว้ด้านนอกหรือเปล่าเออกับกุญแจรถนี่เอามาวางไว้แบบนี้เลย แล้วก็มีไฟที่เป็นเทียนนะคะอุ้ยของบุ๊กนุกเอามาจุดบริเวณด้านหลังคอมพิวเตอร์ ให้มันสุ่มเสี่ยงกับการติดภัย ติดไฟไม่ใช่ติดภัย นี่แบบนี้ก็ได้มุมนั่งทำงานเก๋ๆแล้วค่ะ เปิดมาที่ Eco Lifestyle อีกครั้งหนึ่งนะคะ ขาดเขาไม่ได้จริงๆเลย แล้วก็จะเลือกตัวตกแต่งด้านหน้าบ้านตรงเนี้ย ถ้ามันดูแบบว่าใหญ่ไปนิดนึงไหม ถ้าใหญ่ไปก็ย่อขนาดลงนะคะ กดบอใบไม้เนาะแป้นไทยหรือว่า bracket key ในภาษาอังกฤษนะคะ เอามาไว้แบบนี้ ทีนี้ขอบของบ้านเนี่ยมันก็มันเขาเรียกว่าอะไรบ้านมันเล็กแล้วมันโล่งมาก เราก็จะเอาตัวคอลัมน์นะคะ เอามาตัดขอบไว้ทั้งสี่มุมของบ้านแบบนี้เลย แล้วก็จะมาหยิบตัวระแนงแนวนอนอันนี้ของ Eco Lifestyle นะคะ เอามาเล่นลูกเล่นต่อมาแบบนี้เลื่อนเข้ามานิดนึงให้มันดูนวลเนียนกับพื้นที่บ้านมันจะได้ดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นเนาะทางด้านหลังเนี่ยถ้ามันยังโล่งๆอยู่ก็ทำแบบเดียวกันเลย ต่อกันไปแบบนี้ก็จะเป็นบ้านที่ดูมีอะไรขึ้นมา ไฟที่เราจะใช้นะคะ เราจะใช้ตัวจุกกลมตัวนี้จากของ Growing Together เนาะเอามาจุกไว้ตรงนั้นหนึ่งจุก แล้วก็จุกไว้ตรงนี้หนึ่งจุก แต่จุกเท่ากันหรือเปล่า จุกไม่เท่ากันจ้าจุกขึ้นมาหน่อย อุ๊ยเหมือนโดนเจิมเลยอะเหมือนหน้าคนโดนเจิม วางตู้ไปรษณีย์ไว้ทางด้านหน้าบ้านแบบว่าเฉียงเฉียงเออพอดูน่ารักกรุบกริบด้านหลังบ้านก็คือโล่งมากเลยอะอดไม่ไหวไว้แต่งมาขนาดนี้แล้วบอกแล้วว่าทนไม่ไหวจริงๆค่ะแต่งไปแต่งมาแล้วก็รู้สึกชอบพอรู้สึกชอบก็ทนไม่ไหวต้องมาแต่งให้เสร็จนะคะก็จะมีสระว่ายน้ำนะคะคุณผู้ชมมีที่เลาส์มีที่นั่งเล่น chess table อยู่ตรงนี้แล้วก็มีการทำ gardening อยู่บริเวณนี้ด้วยบริเวณอื่นเนี่ยก็เอาพวกกระถางต้นไม้กุ๊บกิ๊บอะไรอย่างนี้มาใส่ไว้ให้เขาลงต้นไม้ใหญ่นะคะแล้วก็มีการทำสวนหย่อมๆหน้าบ้านหย่อมจริงๆนะแล้วก็มีการไปฮัตชิวมาหลายรอบเลยนะคะ ทีนี้ได้เวลา play test จริงๆจังๆกับบ้านหลังนี้แล้วด้านในบ้านเดี๋ยวจะ play test เป็นอย่างสุดท้ายเลยอยากจะให้ค่อยๆ play test กันไปนี่มา play test บริเวณด้านหน้าบ้านก่อนเลยฤดู fall เนี่ยมันก็สวยนะคะเพราะว่าใบไม้มันเป็นสีแดงแล้วก็บรรยากาศมันก็จะได้เปลี่ยนไปจากที่เราเคยได้เนาะมีมีมานั่งตรงนี้แล้วก็มาเล่นคอมพิวเตอร์ให้ดูหน่อยว่าเธอสามารถนั่งเล่นเกม Brick Block บริเวณนี้ได้หรือเปล่าว่าไม่ได้แต่งตัวซิมเนี่ยคุณผู้ชมดูดี feel ดีนะ vibe ดีแล้วก็เล่นคอมพิวเตอร์ได้ functional นะคะโซนนี้ถ้าซิมเดินมาได้เนี่ยเขาก็จะทำสวนได้เช่นกันนะต่อไปไปลองนั่ง lounge ดูว่าสามารถ relax ได้ไหมนั่งได้นะคะถ้านั่งตัวนั้นได้ตัวนี้ก็ต้องนั่งได้เพราะว่ามันสร้างมาเหมือนกันอ่ะขยับหน่อยค่ะมานั่งอีกตัวหนึ่งขอบคุณค่ะแล้วก็ลองดูซิว่าชีจะว่ายน้ำไปรอบๆได้หรือเปล่าก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าได้นะคะไม่ใช้บันไดนะคะกระโดดตุ้มลงมาเลยทดสอบบ่อว่ายน้ำได้ไม่ตุยดีมากค่ะต่อไปนะคะไปนั่งเล่น chess table ตรงนี้ได้เรียบร้อย double check รอบสุดท้ายนะว่าด้านในบ้านเนี่ยยังใช้ได้ทุกสัดทุกส่วนหรือเปล่ามาทำกับข้าวก่อนเลยค่ะกินข้าวกันดีกว่ากินเป็น บี แอล ที เดินเข้ามาทำแซนด์วิชนะคะก็ทำแซนด์วิชในบ้านหลังเล็กๆหลังนี้ได้ทำเสร็จแล้วด้วยไม่ต้องกินนะคะไม่ได้หิวเอาไปล้างค่ะคุณ mheemeesim เดินเดินไปใส่ขยะด้านนอกเลยมีขยะไว้ตรงนู้นแล้วก็ตู้ไปรษณีย์อยู่ด้านนี้เรียบร้อยนะคะหลังจากนั้นก็เดินกลับเข้ามาในบ้านเพื่อที่จะล้างจานล้างได้หายห่วงต่อไปmheemeesim มานั่งฉี่ก่อนไม่ต้องไปดูของนั่งฉี่ได้หรือเปล่าเอ้าฉี่ยังโอเคฉี่แล้วนะคะแล้วก็ดูสิว่าชีจะอาบน้ำได้ไหม อาบน้ำก็ใช้การได้มามาใกล้แล้วนะขึ้นไป relax เตียงด้านบนทำได้อยู่นะคะทีนี้จะให้เข้าไป relax เตียงทางด้านในเลยเพราะว่ามันจะต้องผ่านด้านนอกกันเนาะคิดว่าทำได้นะเพราะว่าทุกอย่างเหมือนเดิมไม่ได้ขยับอะไรแล้วก็นอนดูทีวีไปชิลๆค่ะว้าวเสร็จแล้วนะคะบ้านหลังนี้ขนาดสี่คูณสามสามารถอยู่กันได้สามคนในบ้านแค่นี้ด้านนอกบ้านแบบรึมๆไปเลยสำหรับบ้านในวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะสี่คูณสามอยู่กันสามคนใช้งานได้ทุก functional แล้วก็มีสวนหลังบ้านไปให้ด้วยหวังว่าคุณผู้ชมที่ขอมาจะได้รับชมนะคะแล้วก็หวังว่าจะชอบเช่นกันนะวันนี้ขอตัวก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย